เจ้าได้สาธยายไว้ดีแล้ว ที่ครูบาอาจารย์ได้สาธาวะโต อะระหะโต สัมมา สัมมามิธัมมังสรณังคัจฉามิสัพเทอัตเวสัญจตวาตเวสติสหัสสะเกตัสสะสัตสหัสสหัสสะเกเวสติสัตสหัสสะ โต นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปินะโมการะปะภาเวนะเว ติโหนตุสา จักตาปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคารโมตมัง พุทธานังพุทธชาราสโต ไสวะโตจะสันโต ยาสระคัมปฏิอโน คังโหนังวะสัพเพสุวายังรัตนังปณิ
ในโซนนี้นะครับในโซนนี้นอกจาก
ยะมงคล คุ้มโทษโทษขวบปีเวียนรอบขอบราศีเมษพฤกษ์เมถุนกรกฎสิงห์อายุของท่านทั้งหลายได้ยี่สิบเอ็ดขวบปีเวียนรอบขอบราศี
ครับเก็บไปได้เลยนะครับเก็บใช้ได้เลย นั่งอยู่
รัตภูมินะ
ห้วยลาดครับห้วยลาด
ห้วยลาดตลาด
การคนนั้นเซ็นชื่อกับอาจารย์นี้คนนี้เซ็นชื่อกับ ในสองมือนะครับ กูยังไม่รู้เลยเซ็นกับใคร
เกิดการก่อกระแสการหมุนเวียนทางด้านเศรษฐกิจ
ห้วยหลาด อำเภอรัตภูมิ คุณคนชาวเหนืออีสานจังหวัดสงขลา หัวหน้าส่วนราชรัชกาลที่ห้าซึ่งเป็นที่ครับ ส่วนในเขตตัวเมืองเมื่อกี้ท่านอาจารย์เป็นหนึ่งได้แนะนำ
ก็จริงๆหาดใหญ่เนี่ยก็เป็นเมืองมูเตลูนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจริงผมว่าหาดใหญ่เนี่ยมีครบ นะทั้งวัดไทยวัด จีนนะครับ แล้วก็ทั้งเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นทางทางไทยทางจีน หรือแม้แต่ทางศาสนามุสลิมนะครับ ก็เรียกว่ามีครบเลย จริงๆแล้วเนี่ยบางทีคนไทยถ้าจะขอพรในช่วงปีใหม่เนี่ยก็เราบางทีเราก็นึกถึงว่าเราอยากไปฮ่องกงไปนู่นไปนี่นะจริงๆที่ที่ที่หาดใหญ่เนี่ยมีเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ที่น่ากราบไหว้แล้วก็มีวัดหลายวัดเลยที่มีความสำคัญอย่างผมก็เคยมาวัดคอหงส์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จริงๆแล้วก็มีวัดมากมายเลยจริงๆถ้าเรามาหาดใหญ่เนี่ยเรามาลงที่นี่แล้วเรามาเรามาพักที่นี่เรามาใช้ชีวิตที่นี่แต่จริงๆเนี่ย เอ่อรอบๆหาดใหญ่ที่เป็นเอ่อภาคใต้ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายมูเยอะแยะเลย แต่จริงๆที่หาดใหญ่เนี่ยมาก็จริงๆก็ต้องมาหลายวันครับเพราะถ้ามาสายมูจะมาขอพรไหว้พระเนี่ยก็ใช้เวลาคิดว่าสองสามวันน่าจะไม่หมด
น้องอิมเพิ่งไปขึ้นค่ะ ก็งวดล่าสุดก็ถูก น้องอิมเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆคือน้องอิมศรัทธาศรัทธามากๆศรัทธาแบบมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ แล้วก็เชื่อว่าที่อิมได้มาจังหวัดเนี้ยค่ะ หาดใหญ่อะค่ะ น้องอิมเพิ่งได้รู้ว่าที่นี่พระแม่กวนอิมอยู่ทุกจุดเลย ซึ่งจริงๆแล้วตัวน้องอิมเป็นลูกขอพระแม่กวนอิม แล้วน้องอิมก็บอกเรื่องนี้ในรายการหลายๆรายการแล้วค่ะ แล้ววันนี้น้องอิมก็ได้มาจังหวัดที่นับถือพระแม่กวนอิมเกือบทุกจุดเลย น้องอิมรู้สึกว่าน้องอิมดีใจมากๆเลย เพราะเราก็เป็นลูกขอพระแม่กวนอิมเนาะ ขอท่านเกิดมาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเรื่องมูเตลูน้องอิมก็ศรัทธาพญานาคด้วยค่ะ เพราะว่าน้องอิมเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง แล้วก็จังหวัดเนี้ยค่ะ คือว่า พอเราได้เห็นสถานที่ท่องเที่ยวโอ้โหพี่ เยอะมากๆเลย คืออิม อิมดูแบบมีทั้งท้าวเวสสุวรรณพระพรหมพระแม่กวนอิมอ่าเทพเจ้ากวนอูอุ้ยพูดแล้วขนลุกเยอะแยะเลย คือเป็นคน รักแล้วก็ศรัทธาด้านนี้แล้วพอได้มาจังหวัดนี้หนูหนูรู้สึกว่าหนูประทับใจ คือจังหวัดนี้นอกจากจะมีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มคุ้มครอง แล้วก็เมตตาต่อมวลมนุษย์แล้วใช่ไหมคะ ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายแล้วก็ของกินแบบ อืมพี่ซอยเนี่ยตะกี้ก็จะมาถึงตรงจุดนี้ได้นะแวะนู่นแวะนี่ของกินเยอะมากแล้วก็ของฝากเยอะมากพูดแล้วตื่นเต้นเห็นไหมเพราะว่าชอบจริงๆ คือน้องอิมมาได้มาได้มาทำงานจังหวัดเนี่ยหลายๆรอบแล้วนะคะ แต่ว่าไม่เคยได้แบบรู้รู้ลึกๆอ่ะพอในครั้งนี้เราได้มาสัมผัสเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแล้วก็สัมผัสเกี่ยวกับสายมูเตลู ซึ่งรู้ว่าหาดใหญ่สถานที่ท่องเที่ยวแบบเพื่อนๆต้องต้องมาต้องมาคือครบเลย ทั้งเรื่องท่องเที่ยวอาหารการกินสายมูเตลูคือครบจริงๆเลยค่ะ แล้วก็ผู้คนอัธยาศัยดีมากๆ คือยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วเวลาเราหลงเราหลงทางเราว่าพี่หนูอยากตรงนี้ตรงจุดนี้ตลาดกิมหยงไปทางไหน
ครับด้านในยังเหลืออีก ประมาณสองสามแถวนะครับเดี๋ยวขอเคลียร์ด้านในแล้วก็จะเข้าสู่ในช่วงของ
โอ้เขาบอกกันแบบเมามันมากเลยคือแบบว่าแบบนิสัยแบบน่ารักมากๆเลยอะไรเงี้ยค่ะเหมาะแล้วค่ะที่จะบอกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบติดอันดับของของประเทศไทยอะค่ะ
พิธีเปิดอีกครั้งครับ ครับ ครับผม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
สายมูไม่ควรพลาดเลยคือสิ่งที่อิมพูดยังไม่หมดนะคะ
นะครับเดี๋ยวหลังพิธีเปิดติดต่อที่ที่หน้า
คือมีอีกเยอะแยะมากมาย
กองบริการลงทะเบียนได้เลยนะครับหลังพิธีเปิดนะครับครับผม
พระพิฆเนศก็มี เทพเจ้ากวนอูก็มีท้าวเวสสุวรรณก็มี
นะครับผม
คือเยอะมากๆ คือถ้าสมมติมาจังหวัดเนี้ยค่ะ สะสมบุญเก็บบุญยังไม่พอ สะสมของกินแบบครบ สะสมความสุขได้อีกครบเลยค่ะ